สวัสดีจ้า วันนี้จะมาต้มเห็ดปลากระป๋องจ้า วันนี้นะคะ ต้มเห็ดปลากระป๋องจ้า ต้มเห็ดกับปลากระป๋องเด้อ Hello，大家好，今日嚟整嗰啲罐頭魚湯同埋菇。เรามาต้มกันเลยนะคะ เรามีเครื่องต่างๆ เรามาดูกันเลยจ้า อันนี้จะต้มปลากระป๋องกับเห็ด ก็จะกินกับขนมจีนนะคะ ก็จะใส่กระชายเข้าไปด้วย มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง แล้วก็มีกระชายมีพริกนะคะ 呢度有嗰啲香茅，有檸檬葉啦，有乾蔥，有沙參，有呢個辣椒，有南薑，ก็จะ放呢度啦，放落去啊，จะใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปจ้า 呢度有啲菇嘅，อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนางฟ้านะคะ เดี๋ยวจะใส่ลงไป ตามด้วยสุดท้ายนะคะ ใส่ใบกะเพราจ้า จะกินกับข้าวก็ได้ กินกับขนมจีนก็ได้ ใส่ปลากระป๋องเข้าไปจ้ะ ปลากระป๋องนะคะ ซื้อมาสามกระป๋อง เตรียมละ เตรียมใส่ปลากระป๋องเข้าไป กินกับข้าวก็ได้ กินกับขนมจีนก็ได้ 可以嚟送飯啦，可以嚟送呢個米線，要送米線又得嘅。ทีนี้ก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะใส่ปลากระป๋องเข้าไป ใบมะกรูดเนี่ยใส่น้อยหน่อย อย่าไปใส่เยอะนะคะ ใส่สักสองสามใบพอ ต้มเห็ด ต้มเห็ด ใส่น้ำอีกหน่อยนึงก่อน 再加啲水，少少水。โอเค พอละ รอให้น้ำเดือดก่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนจ้า 等到佢呢個滾先啦，啲水啊。มาจ้า เริ่มเดือดแล้ว เริ่มเดือดแล้วจ้า 開始滾啦。ใส่ปลากระป๋องเข้าไปเลย โอเค จะรอให้เดือดพล่านก่อนนะคะ เดี๋ยวสักพักก่อนจ้ะ มาจ้าเดือดแล้วใส่เห็ดเข้าไปจ้า 落啲菇落去啦 โอเค ใส่เห็ดเข้าไปแล้วต้มไปเรื่อยๆจ้ะ 咁啊，有得佢煮啦，有得佢煮啦，一陣之先至落調味料啊。เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันก่อนจ้า เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่อง เดี๋ยวรอให้สุกก่อน เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่อง ต้มต่อไปเรื่อยๆ กินกับข้าวก็ได้ กินกับขนมจีนก็ได้ ใส่กระชายเข้าไปแล้ว ต้มต่อไปเรื่อยๆจ้า 有得佢煮啦。嚟啦，落調味料先啦，ปรุงเครื่องปรุงเครื่องจ้า ก่อนอื่นก็ใส่น้ำปลาเข้าไปก่อน ใส่น้ำปลาเข้าไป ตามด้วยน้ำปลาร้า 落啲魚露落去，落啲濕鹹魚落去，ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป ตามด้วย น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกนะคะ 落啲酸子汁落去 มาชิมดูก่อนจ้ะ ยังไม่ได้ที่นะคะ แต่เดี๋ยวมาปรุงเครื่องกันก่อน แล้วก็ชิมดูก่อนนะคะ เดี๋ยวต้มต่อไปอีกสักพักนึง ให้เห็ดมันสุกกว่านี้ก่อนจ้ะ ชิมดูก่อนนะคะ โอเคแล้วไม่ต้องใส่อะไรละ รอให้เห็ดสุกแล้วทีนี้เราก็ใส่ใบกะเพราเข้าไปก็จบแล้วจ้ะ 咁啊，攞等到佢熟之後咧，就落啲กะเพรา葉落去就完成噶啦。啊，煮多5分鐘，啊，ต้มต่อไปประมาณ5นาทีก็โอเคแล้วนะคะ มาจ้า เรามาใส่ใบกะเพรากันเลยจ้า 落啲กะเพรา葉落去 ใส่ใบกะเพราเข้าไปจ้ะ โอเค มาชิมกันก่อน ชิมดูก่อน มา試味先啦。ใส่ใบกะเพราเข้าไปนะคะ ใครมีมังลักก็ใส่มังลักยิ่งอร่อยนะคะ โอ試味先。อร่อย อร่อย อยากจะใส่เปรี้ยวอีกนิดนึง 我想落就落少少酸落去。อยากจะใส่น้ำมะขามเปียกอีกนิดนึงพอ ขาดเปรี้ยวไปนิดนึง โอเค ใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไปแล้ว ชิมดูก่อนนะคะ ใส่ใบกะเพราเข้าไปรสชาติมันก็จะเปลี่ยน โอเค ชิมดูก่อน 試一試味啦。โอเค รสชาติอร่อยแล้วจ้ะ โอเคจ้ะ แค่นี้แล้วจ้า ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย。